ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลพบุรีโพสท์ทีวีได้มาที่วังนารายณ์ราชนิเวศนะหรือพระนารายณ์ราชนิเวศครับคือเป็นโบราณสถานเป็นวังของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ วันนี้ได้มีการปล่อยแถวสายตรวจจักรยานของตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับ
ตำรวจท่องเที่ยวลพบุรี พร้อมด้วยสถานีตำรวจภูธรท่าหิน และอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว บูรณาการดูแลนักท่องเที่ยว ตามนโยบายพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีศักดิ์ศิราเผือกอ่ำรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีหม่อมหลวงสันติกรวรวรรณผู้บังคับการท่องเที่ยว1พันตำรวจเอกสมชายธีรพัฒน์ไพศาลผู้กำกับ2บังคับการท่องเที่ยว1ที่กำกับในการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวและสร้างความเชื่อมั่น ให้แก่นักท่องเที่ยวพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีตามนโยบายพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2566 เวลา 9:30 น.พันตำรวจโทพัฒนพงศ์สิริเจริญนำ สารวัตรท่องเที่ยว 2 กองกำกับการ 2 บังคับการท่องเที่ยว 1 ลพบุรีได้อบรมปล่อยแถวสายตรวจจักรยานสถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีโดยบูรณาการร่วมกับชุดสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรท่าหินและอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยมีนางสาวประภาพันธ์ศรีสุขผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนารายณ์ราชนิเวศร่วมปล่อยแถวและนำสายตรวจจักรยานออกตรวจตราดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในเขตรับผิดชอบตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่พร้อมกับทำการประชาสัมพันธ์สายด่วน 1155 แอปพลิเคชัน Tourist Police I Alert You นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่พระนารายณ์ราชนิเวศนะคะ วันนี้เราอยู่กับท่านสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ท่านพัฒนพงศ์สิริเจริญนำสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ท่านทุกท่านแนะนำตัวท่านเองนะคะ ว่าวันนี้ท่านมาทำอะไรตรงนี้แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมดีๆให้กับชาวลพบุรีด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านสารวัตรค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทพัฒนพงศ์สิริเจริญนำนะครับสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็เรา บูรณาการกำลังกันนะครับ ระหว่างตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับสภ.ท่าหินนะครับ จังหวัดลพบุรีแล้วก็อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นกำลังเข้มแข็งของเรานะครับมาช่วยกันนะครับ ดูแล อำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ มั่นใจนะครับมาเที่ยวจังหวัดลพบุรี จะได้รับการดูแลจากตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจเมืองลพบุรีเป็นอย่างดีครับ
ท่าน เรียนเชิญท่านกล่าวอะไรเล็กน้อยนะคะ
ครับในส่วนผมร้อยเอกธนวัฒน์ต่างศรีครับวันนี้ก็เป็น ตำแหน่งรองสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว2กองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1ครับวันนี้ก็จะเป็นผู้นำในการปั่นจักรยานครับ
ค่ะ
โดยจะปั่นบริเวณโดยรอบ สถานที่สำคัญภายในเมืองลพบุรีนะครับ ก็สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็อำนวยความสะดวก ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาครับ ยังไงก็มาเที่ยวลพบุรีปลอดภัยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาต
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ขอทางท่านรองสปนะครับ
ครับ
การอะไรกับท่องเที่ยวนิดนึงครับ
ครับผมร้อยตำรวจเอกประยูร เลิศสกุลครับทำหน้าที่ร้อยเวร20ประจำ สถานีตำรวจภูธรท่าหินในวันนี้นะครับ ก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ สายตรวจรถจักรยานยนต์ของพื้นที่นะครับ ก็ดูแลเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในพื้นที่นะครับ เพราะในเขตเรามีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ หลายที่เหมือนกันนะครับ ก็ขอความมั่นใจในการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในพื้นที่นะครับ เจ้าหน้าที่เราก็จะดูแลความปลอดภัยนะครับ ในทรัพย์สิน ของนักท่องเที่ยวเป็น อย่างดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ขอบคุณ มากๆเลยนะคะที่วันนี้มาให้ความอบอุ่นและก็ให้ความมั่นใจให้กับชาวจังหวัดลพบุรีและก็นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีของเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะคะที่รู้จักกันดีว่าวังนารายณ์นะคะก็รู้สึกว่า มีความภูมิใจนะคะแล้วก็ มันเป็นการสร้าง ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับโบราณสถานอย่างพระนารายณ์ราชินีเวศนะคะก็ต้องขอขอบคุณสภ.ท่าหินนะคะตำรวจท่องเที่ยวรวมถึงอาสาสมัคร ของตำรวจท่องเที่ยวนะคะที่มีจิตอาสาในการที่จะดูแลให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองลพบุรีเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มีความประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเปิดประเทศมากขึ้นมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะคะการให้ความปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งสิ่งนะคะที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเมืองลพบุรีมากขึ้นก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะที่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่ทำงานโดย จิตอาสาในการที่จะดูแลในฐานะที่เมืองลพบุรีเป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็เป็นเมืองหลักของการท่องเที่ยวของประเทศค่ะ
ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว รายงาน
แล้วกดไลค์กันด้วยนะ เพราะนั่นคือกำลังใจ ตำรวจเอ๋ ย จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน ตำรวจเอ๋ย ให้รู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม